มื้อนี้นะคะ NBT weekly Sport ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเส้นทางการพัฒนานักเตะของ Academy นะคะฟุตบอลในจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับเรื่องเล่าวของนะคะสาระสำคัญต่างๆ ในแวดวงของกีฬานะคะ กับคุณคฑาเทพสิเป็นจังไดติดตามได้ใน NBT weekly Sport ค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมกทาเทพอริทุกันในช่วง NBT Weekly Sport นะครับกีฬาที่เป็นกระแสยอดฮิตของโลกในปัจจุบันนี้คงจะหนีไม่พ้นกีฬาฟุตบอลนะครับ โดยยังมีกระแสโด่งดังตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยวันนี้ทาง NBT Weekly Sport มีโอกาสจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Academy แห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่นับว่าเป็น Academy ที่แข็งแกร่งแห่งหนึ่งภายในจังหวัดนะฮะ และจะคอยปลุกปั้นน้องๆเยาวชนผู้มีใจรักในกีฬาฟุตบอล จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ Eleven Academy ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่โดดเด่นในเรื่องกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก โดย Academy แห่งนี้ได้ปลุกปั้นเยาวชนซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในวงการกีฬาฟุตบอลอย่างมากมาย ด้วยวิถีฟุตบอลสมัยใหม่ อย่างน้องแม็ก เยาวชนอายุเพียง สิบสี่ ปี ที่ใช้ทั้งพลังแรงกายและแรงใจทุ่มเทในการเล่นฟุตบอล จนส่งผลให้เจ้าตัวผ่านการคัดเลือกเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย พร้อมได้รับโอกาสเปิดประสบการณ์ฝึกซ้อมกับโค้ชเจลีกณเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น และจะถูกบรรจุรายชื่อสู่ฐานข้อมูลของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย เอฟ เอ Youth Database ที่มีสิทธิ์คัดเลือกให้ติดทัพช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีอีกด้วย
สวัสดีครับ ชื่อพงเด็กชายพงลินไทยยิ่งครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ อายุ สิบสี่ ปีครับ เล่นตำแหน่งกองหน้าครับ ผมเปิดไปดู YouTube ครับ ผมเจอทีมริเวอร์แข่งอยู่ ผมก็ผมก็เลยชอบครับ ได้เพื่อนได้พี่ได้น้องครับ แล้วก็ได้ฝึกความสัมพันธ์ที่ดีครับ พละกำลังความคิดแล้วก็การยิงประตูครับ อยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งครับ แล้วก็อยากติดสโมสรใหญ่ อย่างเช่นบุรีรัมย์ครับ
โค้ชผู้ฝึกสอนที่ Eleven Academy บุรีรัมย์ใช้ทักษะขั้นพื้นฐานบวกด้วยทักษะด้านจิตวิทยาในการลงสนามทำการแข่งขันในแต่ละนัด โดยฟุตบอลในหนึ่งเกม โมเมนตัมสามารถพลิกแพลงเปลี่ยนหน้าได้ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าสถานการณ์ที่เจอณขณะนั้นจะสามารถใช้วิธีใดในการแก้เกม
สิ่งที่แก้ไขที่สุดของผมก็คือน่าจะเป็นเรื่องจิตใจของเด็ก ก็คือถ้าพูดภาษาโค้ชก็คือปอดหรือ ใจไม่สู้อะประมาณนั้นก็คือกลัวกลัวชื่อชั้นของคู่ต่อสู้ประมาณนี้แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุงแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมว่าแก้ไขมากที่สุดยากมากที่สุดของผมนะที่จากประสบการณ์ที่อยู่ตรงนี้มา สี่ห้า ปีนะครับก็ส่วนเรื่องการแก้เกมจริง ๆ ก็ได้เป็นเรื่องกึ่นของโค้ชครับอย่างว่าการปรับกลยุทธ์หรือวิธีการเล่น ถ้าเราเจอทีมที่เก่งกว่า แล้วก็เล่นรับตัดโต้โดยการใช้ defense มากกว่าคุมโซน แล้วก็เปลี่ยน transition จากรับเป็นรุกให้เร็ว แล้วก็ยิงประตูประมาณนี้ครับคร่าวๆ
ด้วยวิธีการฝึกซ้อมที่เข้มงวดของโค้ชบวกด้วยการสร้างทัศนคติที่ดีในการเล่นฟุตบอล ส่งผลให้ทีม Eleven Academy บุรีรัมย์แห่งนี้พัฒนาแบบก้าวกระโดด ทักษะพื้นฐานแน่น มีความเฉียบคมทั้งเกมรับเกมรุก หนึ่งคนสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง สามารถหมุนเวียนกันได้ทั้งทีม และที่สำคัญไม่การันตีสำหรับผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรอง ทำให้เกิดการแข่งขันภายในทีมอย่างเข้มข้น และเป็นการยกระดับ Academy ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สำหรับผมนะครับผมผมเน้นในเรื่องของการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เด็กที่มามา เรียนกับผมหรือมาฝึกในกลุ่มที่จะไปแข่งขันนะครับผมเอาความต่อเนื่องในการฝึกซ้อมของเด็กเอาความตั้งใจของเด็ก นะครับ ในเรื่องของ ผู้ผมจะพูดกับเด็กว่าในเรื่องของตัวจริงตัวสำรองทุกคนเป็นทีมครับไม่มีตัวจริงตัวสำรองนะครับอยู่ที่จังหวะและโอกาสของเด็กจะได้ลงไปตอนไหนใครมีโอกาสกี่นาทีกี่วินาทีสุดท้ายทุกคนทำผลงานได้ดีเพราะทุกคนมีความอยากมีความกระหายตั้งแต่การฝึกซ้อมทุกคนแข่งขันในการฝึกซ้อมกันมันก็จะทำให้ เสมือนจริงเวลาที่ไปแข่งขันผลงานที่ออกมาก็ดีดีตามครับข้อดีของเด็ก Eleven Academy ในกลุ่มที่ผมทำอยู่ข้อดีคือทุกคนสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งและสามารถ rotation กันได้หมด ในในแต่ละตำแหน่งเอาความเหมาะสมเข้าว่ามากกว่าครับ
Eleven Academy บุรีรัมย์แห่งนี้ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนผู้มีใจรักในกีฬาฟุตบอล และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการฝึกซ้อมบวกด้วยแรงผลักดันที่สำคัญ ส่งผลให้เยาวชนที่ Academy แห่งนี้มีโอกาสได้โลดแล่นในวงการฟุตบอลในระดับสูงต่อไป และนี่คือทั้งหมดของ NBT Weekly Sport นะครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ